วันนี้ไปเริ่มกันที่ภารกิจของแม่ทัพภาคที่ 2 นะคะ ได้ไปพบปะให้โอวาทแก่ทีมยิงปืนทางยุทธวิธีทัพภาคที่ 2 ที่จะเข้าร่วมการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีของกองทัพบกค่ะ พลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่ 2 ได้พบปะให้โอวาทแก่ทีมยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่ 2 ที่จะเข้าร่วมการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีในระดับกองทัพบกจำนวน 6 กลุ่ม ในห้วงวันที่ 12 ถึง 17 กรกฎาคม 2563 ณ ศูนย์การทหารราบ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกปีนี้ กองทัพภาคที่ 2 ได้มอบหมายให้กองพลทหารม้าที่ 3 โดยกองพันทหารม้าที่ 8 กรมทหารม้าที่ 7 เป็นหน่วยรับผิดชอบในการเตรียมยิงปืนทางยุทธวิธี ซึ่งได้มีการคัดเลือกกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรง ด้วยการทดสอบการใช้อาวุธ กระทั่งได้กำลังพลที่มีประสบการณ์ และนักยิงปืนมือใหม่ที่มีผลคะแนนดีเยี่ยมเข้ามาเสริมทีม เก็บตัวฝึกซ้อมจำนวนทั้งสิ้น 33 นาย ประกอบด้วยผู้ควบคุมทีม เจ้าหน้าที่และนักยิงปืน และระหว่างการเก็บตัวได้เตรียมทีมยิงปืนแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ให้ผู้บังคับบัญชากำกับดูแลการปฏิบัติอย่างใกล้ชิด รวมทั้งมีการอบรม ถ่ายทอดประสบการณ์ และให้คำแนะนำต่างๆ อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนอาวุธและยุทโธปกรณ์จากหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 2 ทำให้นักกีฬามีขวัญกำลังใจ มีความมุ่งมั่น ความตั้งใจในการเก็บตัวฝึกซ้อมเป็นอย่างดี และพร้อมที่จะเข้ารับการทดสอบร่วมกับหน่วยอื่นๆในกองทัพบกต่อไป